แล้ววันนี้พอเขมรน้อยได้เป็นก็บอกฮุนเซนมันอย่างงู้นฮุนเซนมาอย่างนี้ไอ้บางคนออกมาเรียกพ่อฮุนเซนพ่อมึงตาย พ่อมึงเนี่ย ฮุนเซนเป็นพ่อมึงเนี่ย
อืม
ไอสัตว์แล้วไปดูที่ในประเทศมันตอนนี้เป็นไง บ้านฮุนเซนก็โดนเคลี้ยงโดนอะไรตอนนี้มันก็จะเหมือนเนปาลนะคอยดูภาวนานะเฮียให้เขมรแม่งเหมือนเนปาลไอ้นู่นจะเป็นก็ไม่ผ่านเบื้องหลังเบื้องลึกแม่งไม่ดีเกลื่อนเต็มตัวเลย ขี้เกลื่อนขี้กากขี้เกลื่อนไอ้เฮียขี้เปียกทั้งหลายเต็มหมด สวะเต็มหัวหมดแม่งจะมาเอาใครมาแล้วก็ไปเอาแล้วมนตรีคนจะมาเป็นคนนู้นคนนี้ก็ไอ้เหี้ยมือใหม่หัดขับทั้งนั้นแล้วก็ไม่เป็นส้นตีนอะไรเลยอ่ะดูถูกประชาชนหมดอ่ะ
ครับ
แล้วผมถามว่าแล้วประเทศมันจะเดินยังไง
อ่า
เอาไอเด็กกระโปโลเด็กไอเหี้ยเพิ่งฟันไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมนี่จะมานั่งดิจิตอลจะมานั่งอ้าวไอเหี้ยนั้นอย่างนี้ก็ไอพวกคอลเซ็นเตอร์ก็หลอกหลอกรัฐมนตรีตายห่าเลยเนี่ย ทำไงอ่ะ
ครับ
ไอ้หนูจะนั่งดิจิตอลไอ้หนูจะนั่งกระทรวงกระทรวงพลังงานก็ไปเอาใครมาก็ไม่รู้ เลอะเทอะไปหมดกระทรวงการคลังก็เอาเด็กเมื่อวันซืนมา เอากับเขาสิครับ เอากันดิแล้วมันจะเดินไปยังไง ของดีๆมีอยู่แม่งก็ไปสมคบคิดกับไอ้เหี้ยฮุนเซน สมคบคิดกันเขมรน้อยสมคบคิดกับเขมรใหญ่ แล้ววันนี้พอเขมรน้อยได้เป็นก็บอกฮุนเซนมันอย่างงู้นฮุนเซนมาอย่างนี้ไอ้บางคนออกมาเรียกพ่อฮุนเซนพ่อมึงตาย พ่อมึงเนี่ย ฮุนเซนเป็นพ่อมึงเนี่ย
อืม
ไอสัตว์แล้วไปดูที่ในประเทศมันตอนนี้เป็นไง บ้านฮุนเซนก็โดนเคลี้ยงโดนอะไรตอนนี้มันก็จะเหมือนเนปาลนะคอยดูภาวนานะเฮียให้เขมรแม่งเหมือนเนปาล บอกให้ ไอสัตว์ เห็นแล้วก็เจ็บใจจริงๆว่าไอ้เหี้ยไปเข้ากับไอ้พวกเหี้ยเขมรในพวกไอสัตว์ เลวระยำจริงๆนี่พูดกันจริงๆอะ
ครับ คือคือเรื่องนี้อ่ะพี่ชัด คือคือเราเห็นคะแนนเรากลับมาที่ที่เชียงรายก่อน
อืม
ว่าแต่ก่อนนี่ครับที่เพื่อไทยแพ้หลายๆสนามนี่เพราะว่ามันมีตัวแบ่งอย่างพรรคประชาชน
อืม
คือคะแนนเพื่อไทยเนี่ยไม่ได้ตกนะ
ไม่มีอะ ไม่ตกอยู่แล้ว
ของประชาธิปไตยเนี่ยกลุ่มของคนเสื้อแดงเนี่ยไม่ได้ตกนะแต่มันมีตัวแบ่ง
อืม
คืออย่างไรซะฝ้าฝั่งพวกนี้มันก็คือคือฝ่ายประชาธิปไตยคงจะไม่โดดข้ามไปไปเลือกภูมิใจไทยหรอก
อืม
เราได้เห็นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ถ้าไม่มีตัวแบ่ง อย่างพรรคประชาชนจริงๆนะครับถ้าเบอร์เดียว ไฟเดียว
อืม
ไม่ว่าพรรคไม่ว่าคนในเขต คือถ้าคะแนนที่แข่งขันกันเนี่ยหายห่วงเลย
อืม
ผมบอกเลยครับ คืองวดที่แล้วเนี่ยครับมันแบ่งไงสองพรรคระหว่างพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยแบ่งกัน
อืม
แต่อยู่เอาไปกินเฉยเลย
คืออย่างนี้ คราวที่แล้วเนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ยก็คิดว่ามัน fever มาจากพวกกลุ่มนักศึกษา ที่ออกมากลุ่มสามนิ้ว
ครับ
นึกออกไหม ถ้าวันนั้นเนี่ยพูดง่ายๆอ่ะ คนมันเสียค่าโง่เด็กๆมันเสียค่าโง่ เด็กๆมันเสียค่าโง่ให้กับพรรคส้ม เพราะไม่รู้หรอกว่าเขามาเนี่ยตรงนี้ผลสุดท้ายเด็กๆที่มีความสามารถก็โดนหนีออกนอกประเทศหมดเพราะโดนคดีหนึ่งหนึ่งสอง แล้วหลายคนวันนี้ที่โดนจองจำ อยู่ข้างใน พอมารู้ข่าวว่าพรรคส้มไปกระโดดเกาะเกาะพรรคน้ำเงินอุ้มพรรคน้ำเงินแล้วก็ตัวเองไม่ทำอะไรทำจะไปเป็นพระเอก เขาก็เลยมีจดหมายจากข้างในออกมาเลยก็จวกกันเละตอนนี้ข้างในของพรรคส้มมันก็เละเทะแล้ว ทำอะไรไม่เกิดแล้วก่อกลับเลือกตั้งซ่อมที่เพิ่งเมื่อคืนนี้ผ่านๆมาหมาดๆแพ้ขาดลอยอย่างนี้ก็เตรียมพร้อมได้เลย ก็บอกแล้วไงเห็นกล้วยดีกว่า เห็นกล้วยดีกว่าก็เป็นอย่างนี้แหละครับอุดมการณ์ก็โดนกล้วยแดกหมด สุดท้ายเป็นไงก็ชิบหายหมด แล้ววันนี้มันมันยังไงก็ก้าวมายังไงมันก็ไม่มีใครเขาเขาเชื่อถือมาแล้ว หมดความน่าเชื่อถือหมด ไม่มีทางหรอกครับ นะครับส่วนพรรคเพื่อไทยเนี่ยของเราเนี่ยก็บอกเลยครับ นั่งอยู่เฉยๆไม่มีเอ็นไม่มีเอียงนั่งตรงนิ่งตั้งงาน เพื่ออุดมการณ์และจิตวิญญาณวันนี้คนหลั่งไหลมาเทมาครับกว่าเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ที่มาเลือกตั้ง มาเทคะแนนให้กับพรรคเพื่อไทยแล้วมันจะเป็นอยู่อย่างนี้ตลอดฮะ และผมก็บอกเลยครับว่าคิดและเชื่อได้ว่าไม่ได้ทำนาย เลือกตั้งครั้งใหญ่มาเมื่อไหร่คอยดูนะ
อืม
โอกาสสามร้อยกว่าเพื่อไทยมีแน่นอนครับผมบอกให้
ครับ
โอกาสสามร้อยกว่าของพรรคเพื่อไทยมีแน่นอน ไม่ต้องไปวิตกกังวลแล้วครับ นะผมมั่นใจอย่างนั้นและผมก็เชื่อฮะ และบรรดาบางคนมาถามบอกว่ามีเลือดไหลออกจากพรรคเพื่อไทยไหมสสเขาจะไหลออกกันไปเพราะผมบอกผมผมไม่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 วิตกหรอกครับเลือดไหลออก ถ้าเลือดไหลออกเป็นพวกสสสอบตกก็ช่างเขาครับสสสอบตกทั้งนั้นนะที่ออกไป
อืม
กับไอ้แปดตัวแค่นั้นที่เป็นงูเห่า
อืม
แล้วก็จะยังจะมีนะเพื่อไทยยังมีสายเลือดใหม่ฮะเจนเจนแซเจนวายมากันอีกนะ ยังมีเด็กวัยรุ่นที่เขาจะเข้าเพื่อไทยกันอีกนะเตรียมพร้อมกันที่จะรอรอเขาเรียกว่าพิจารณาจากกรรมการบริหารพรรคและผู้ใหญ่ ให้ลงในเขตทั้งปริมณฑลนนทบุรีปทุมธานี ตรงนี้แหละฮะในภาคกลางเนี่ย แล้วก็ยังมีภาคอีสงอีสานอีกนะภาคอีสาน นะครับภาคเหนือภาคอีสานตอนนี้บอกให้เลยครับว่ากำลังของเพื่อไทยตอนนี้ พูดง่ายๆว่าเต็มพิกัดฮะ พี่น้องประชาชนให้การตื่นตัว นะครับจากที่เราสังเกตนะเราเตรียมกระบอกเสียงไว้เรียบร้อยให้กับพรรคเพื่อไทยวันเสาร์ที่ผ่านมาต้องขอขอบคุณทุกท่าน
ครับ
นะครับแล้วเสาร์หน้าเสาร์นี้เรามีอีกนะครับเสาร์นี้สิบโมงครึ่งครับที่ทีวียี่สิบสี่
มีครับ
นะครับ
ครับ
ที่ห้องทีวียี่สิบสี่ของเราเสาร์นี้เข้ามาเลยมาลงทะเบียนสิบโมงใครอยากจะเป็นกระบอกเสียงใครอยากจะเป็นตัวแทนที่เราจะ
อ่า
พูดง่ายๆว่าเราจะเตรียมตัวไว้เลือกตั้งปีครั้งใหญ่ที่ต่อไปนี้เราจะเป็นทั้งกระบอกเสียงเป็นทั้งผู้สนับสนุนพรรคเพื่อไทย fake news ทั้งหลายวันนี้ข่าว เลวทั้งหลายเอ๊ะผมคุณคุณหนุ่มจำคนนี้ได้ไหม คนที่ชื่อไอ้บกลายจุดลายหมาเนี่ย
ครับ
เขามีคำถามมาถามคนเสื้อแดงมาปากโอ๊กปากดีนะไอ้ไอ้ไอ้บกลายจุดเนี่ย
อ่า
นะผมเรียกไอ้บกลายหมา
ครับ
มาปากดีครับว่ามาบอกว่าถ้าพรรคเพื่อไทยไม่ใช่เป็นไม่มีนายกทักษิณเป็นอะไรนะ นะ
ฮะยังจะเลือกอยู่ไหม
เดี๋ยวนะ ข้อความอะไรนะ
จะเลือกอยู่ไหม
สมมุติว่า
ถ้าพรรคเพื่อไทย
ฟังนี้นะ สมมุติว่าคุณทักษิณไม่อยู่ในพรรคเพื่อไทยคนเสื้อแดงจะเลือกเพื่อไทยไหม เออนี่เขาถามแล้วผมก็อยากถามไอ้สมบัติบุญงามนงว่ามึงเสือกอะไรล่ะไอ้สัตว์ จะอยู่หรือไม่อยู่แล้วมึงเสือกอะไรแต่ก่อนมึงก็ยังเคยอยู่กับมาเชียร์พรรคเพื่อไทยอยู่ แล้ววันนี้กูถามว่ามึงไปดูพรรคส้มมึงให้ดีก่อนเถอะไอ้สัตว์ นะ โดยเฉพาะไอ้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 สมบัติบุญงามอนงเนี่ย ถ้ามึงว่ามันนี้มามึงมึงคิดเนี่ย มึงคิดว่าวันนี้เนี่ยพรรคส้มมึงดีอะไรมึงดีแล้วแต่ก่อนไอ้เหี้ยกูเห็นมึงก็มาอยู่เชียร์เพื่อไทยเหยงเหยงเหยงเนี่ย มาเข้าข้างคนเสื้อแดงอยู่กลุ่มคนเสื้อแดงพอวันนี้เปลี่ยนสีเสื้อไปยังมีหน้ามาถาม นะ เห็นไหมครับ ผมเลยถึงบอกว่าเนี่ย มาถามได้ไงว่าสมมุติว่าคุณทักษิณไม่อยู่ในพรรคเพื่อไทยคนเสื้อแดงจะเลือกเพื่อไทยไหมเฮ้ย
มึงดูถูกคนเสื้อแดง
มึงอย่าดูถูกอย่ามาบูลลี่นะฮะ คนเสื้อแดงอ่ะเขาเขาบอกว่าใจเป็นหนึ่งใจเป็นเดียวกัน เขาเลือกเพื่อไทยถึงยังไงเขาก็เลือกทำไมสิบเจ็ดปีนายกทักษิณอยู่ต่างประเทศเพื่อไทยยังมา แล้วถามว่าคนอย่างสมบัติบุญงามอนงมึงเคยมีจุดยืนเหี้ยอะไรไหม มีป่ะกูถามมึงเนี่ย ในฐานะกูก็อายุมากกับมึงด้วย แต่กูก็ไม่เคยเอาความคิดที่มามาเปรียบเทียบแบบนี้ แล้วเวลาพรรคมึงไงพรรคส้มเนี่ยพรรคประชาชนเนี่ย ตั้งแต่ก้าวไกลแล้วมึงทำไมทำส้นตีนอะไรอ่ะ
ครับ
มึงแน่จริงมึงไม่ลงสอสอว่ามึงเก่งไงหรือว่าไงกลัวเขาถือกลัวเขาตรวจสอบสืบทรัพย์สืบสมบัติสืบประวัติ อย่าเสือกกับพรรคเพื่อไทยถ้ามึงอยากอยู่ทางนู้นไม่ต้องมาเสือกและไม่ต้องมาถามคนเสื้อแดง คนเสื้อแดงเขาทุกคนเขายังไงเขาก็เลือกพรรคเพื่อไทยอย่างน้อยๆร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม อย่างที่ภาคเหนืออย่างที่เห็นนะพรรคมึงยังแพ้กระจุย จำไว้นะสมบัติ มึงไม่ต้องมาแล้วไอ้บัตร มึงจะอยู่ของมึงมึงไปมึงเอาเลยมึงจะไปมึงจะไปโอบกอดกันมึงจะไปโอบกอดพรรคส้มมึงจะเชียร์กันให้น้ำแตกไปเลย น้ำเนื้อแตกกันไปเลยเฮีย
ครับ
นะ วันนี้ไม่ต้องมาเสือกกับพรรคเพื่อไทยแล้วไม่ต้องมาเสือกกับคนเสื้อแดงในเมื่อมึงไม่ได้อยู่กับคนเสื้อแดงมึงอย่าเสือก ไม่ต้องเสือกหรอก บอกให้ไอ้สมบัติ ไอ้เฮียมาถามส้นตีนถามให้คนก็เกิดการเขวเกิดการแตกแยกไม่ต้องมาเสือกหรอกและไม่ต้องเสือกกับพรรคเพื่อไทยด้วยสมบัติบุญงามอนงค์
อ่า
พูดให้ฟัง อย่านะผมเคยทีนะเคยเคยเคยจะจวกกันทีตอนที่สมัยก่อนเสื้อแดงอ่ะ ที่ไปราชประสงค์อ่ะ ไอ้เหี้ยนี่แม่งแม่งแม่งไม่ใช่แม่งแม่งแม่งไม่ใช่แดงแท้ เคยอยู่เสื้อแดงแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนไปเดี๋ยวเปลี่ยนมาเดี๋ยวเปลี่ยนไปเดี๋ยวเปลี่ยนมา ว่างๆต้องเจอกัน ผมไม่ใช่นักเลงนะว่างๆก็เจอกันจะจับถามหน่อยเป็นเหี้ยอะไรนักหนาเหรอมึงอ่ะ เสือกกับเสื้อแดงเหลือเกิน เอาว่างๆต้องถามเดี๋ยวเจอหน้าก็จะถาม เสือกอะไรเหรอ เสื้อแดงก็ไปทำอะไรให้มึงเหรอ แล้วจะมีนายกทักษิณหรือไม่มีแล้วมันไปหนักหัวพ่อมึงเหรอ ถามก่อนดิ ไอ้เหี้ย มึงเอาอะไรมาถามเสือกไม่ใช่มึงไม่ใช่มาบอกว่ามึงอยู่ดีๆจะมาพูดอย่างนู้นอย่างนี้มึงเป็นใครอะมาถาม และเผอิญว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาอยู่กับตระกูลชินวัตรเขาแต่งตั้งตั้งกันขึ้นมาตั้งแต่ไทยรักไทยแล้วมาเป็นพลังประชาชน
ครับ
แล้ววันนี้ไม่ต้องเสือกถามหรอกอย่าปัญญาอ่อน มึงอะมันหมดราคาไปนานแล้วไอ้สมบัติไอ้เหี้ย ทำเหี้ยอะไรก็ไม่เคยสำเร็จทำเหี้ยอะไรไม่เคยดีแต่วาทกรรมไอ้คนเหี้ยพวกเนี้ย ดีแต่วาทกรรมดีแต่ทำนี้จะเป็น จัดสัญลักษณ์ในเชิงนั้นเป็นอย่างงู้นอย่างงี้สุดท้ายแม่งก็หนีอย่างเดียว คนส้นตีนพวกนี้ อุดมการณ์ไม่มีหรอกไอ้เหี้ย นะเพราะฉะนั้นอย่าเสือกกับพรรคเพื่อไทย นะครับ
ครับ